หน้าเราจะกู้คืนมาได้ยังไงล่ะ สวยจบครบในหนึ่งเดียวก็ต้องนี่เลยค่ะ ALESE นะคะ ALESE ดูนี่ผลิตภัณฑ์ซองนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะคะ ซึ่งเป็นตัวแรกเนี่ยเราจะมาแนะนำก็คือว่า Miracle Boosting Serum ALESE เซรั่มเกาหลีอันนี้เนี่ยเป็นน้ำตบนะคะ ซึ่งทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและก็ชุ่มชื้นนะคะ ทาไปค่ะ แล้วก็ตบตบตบไปนะคะ ซึ่งเนื้อเจลเนี่ยมันจะเป็นกึ่งเจลกึ่งเซรั่มเป็นน้ำตบนะคะ ซึ่งให้ความเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมาก ซึ่งนี่ค่ะอีมาดามแพมค่ะเลยซื้อแบบขวดมาด้วย ราคาเนี่ยเบามากนะคะ ไม่ถึงพันในรูปแบบขวด เฮ้ย คือถูกและดีมันมีอยู่จริง counter brand แล้ว counter brand เลยนะจ๊ะ ซึ่งเข้ามาจากเกาหลี ดูนะคะ หน้ามาดามแพมใสแล้วก็เด้งมาก เด้งเลยค่ะ เด้งเลยค่ะ ปังมาดามขาแล้วถ้าเกิดว่าเราหน้าแพ้ง่ายจะทำยังไงผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ALESE เนี่ยคือการเคลือบผิวไว้และก็บำรุงลึกถึงผิวชั้นใน เพื่อที่ว่าเราทาเครื่องสำอางราคาถูกเนี่ยก็จะได้ไม่แพ้ไม่ระคายเคืองนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตใช้แต่เครื่องสำอางถูก ใช้แต่เครื่องสำอางตลาดนัดถามว่าแพ้ไหมหน้าด้านไม่เคยแพ้เลยแต่ตอนนี้หน้าเนียนเพราะอะไรคะ เรามาใช้ Premium Hot Oil and Snail White Cream อ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าเป็นอะไรคะ เป็นผลิตภัณฑ์ ALESE ครีมเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็น Premium Hot Oil and Snail White Cream ชื่อยาวชิบหาย อ่ะนี่ซองนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีเป็นแบบกล่องด้วย ก็เอาตรงๆนะ ตอนแรกก็ซื้อแบบซองก่อน พอตอนหลังเนี่ยซื้อแบบกล่องแล้วนะคะ ความ perfect ของมันก็คือว่าใครที่ผิวหน้าเนี่ยขาดความชุ่มชื้น และก็หน้าค่อนข้างแห้ง แล้วก็มีรอยสิวรอยแผลเป็นอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันจะช่วยทำให้ผิวคุณเนี่ยผลัดเซลล์ผิวได้อย่างชัดเจนภายใน1สัปดาห์อ่ะดูเนื้อ นี่หนืดหนืด snail เลยนะจ๊ะน่าจากน้ำนมม้าแล้วก็หอยทากนะคะ ซึ่งเนื้อครีมแบบนี้เนี่ยมันทำให้เนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นได้อย่างแน่นอน แล้วใครเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องผิวมันเนี่ยคุณสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน และคนที่หน้าแห้งหรือหน้าก็แล้วแต่นะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วบอกไว้เลยค่ะ มันช่วยทำให้คุณเนี่ยผิวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ริ้วรอยลดลง รอยหมองคล้ำรอยดำเนี่ยทำให้ใบหน้าเนี่ยขาวกระจ่างสว่างใสมากยิ่งขึ้น ทาไปเลยค่ะ ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงกระเทยชะนีกะลี คนแก่คนชราได้หมดคนพิการก็ทาได้เอาเป็นว่าคุณไม่ว่าจะเป็นใครคุณสามารถทาครีมบำรุง 2 ตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะนี่มีทั้งซีรั่มแล้วก็ครีมนะคะ 2 ตัวนี้คือดีจริงนะคะทา2ตัวนี้ก่อนไม่ว่าคุณจะใช้ครีมอะไรก็แล้วแต่หรือรองพื้น หรืออายแชโดว์เครื่องสำอางตลาดนัดคุณก็ไม่แพ้ค่ะ คือเหมือนกับ ALESE เนี่ยเขาช่วยตรงที่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่หนักหน้าที่รองพื้นที่ทาไปเมื่อตะกี้อ่ะเฮ้ยมันบางไปเลยอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่าถึงขาวแต่มันก็ไม่วอกนะใช้รองพื้นแล้วกลมกลืนไปกับผิวเพราะอะไรผลิตภัณฑ์ ALESE เนี่ยแพมรู้สึกว่ามันทาแล้วมันเฮ้ยกลมกลืนคือดีนะคะไปตามหากันใช้เลยนะอันนี้ของดีมีอยู่จริงเมื่อกี้ยังเป็นผีอยู่เลยตอนนี้กูกลายเป็นคนแล้วเหรอเปล่าเป็นนางฟ้าถามว่าเป็นนางฟ้าเพราะอะไรเพราะนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ ALESE ค่ะผิวพรรณคุณจะขาวสว่างใสจากภายในสู่ภายนอกเป็นให้คุณครบหมดแล้วสวยเป๊ะสองซองก็จบนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ ALESE สิคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณสวยและปราศจากการแพ้อย่างแน่นอนนะคะลดอาการเสี่ยงจากการแพ้เครื่องสำอางตลาดนัดเนื่องจากหน้าเราดัดจริต <laughs> ก็ต้องใช้นี่เลยค่ะ ALESE ค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบขวดหรือแบบซองค่ะก็ไปตามหากันได้นะคะ search ใน Google ก็ได้ใน Shopee ใน Lazada อะไรมีขายเต็มไปหมดนะคะ